สวัสดีจ้ะที่รักค่ะสวัสดีที่รัก คนสวยมาแล้วจ้า วันนี้หวย3ตัวนะจ้า3ตัวรางวัลเด่นค่ะเมื่องวดที่แล้วนะคะ ผลงานคือ960นะไม่ได้เน้นให้ วันนี้ที่กลับมาแก้ตัว คอยชี้เน้น3ตัวให้เด้นะพ่อแม่พี่น้องนะสวัสดีค่ะที่รักค่ะใครมาจากในไลน์ใครมาจากในเฟซแจ้งเตือนนะคะฝากบอก ฝากเขาเรียกอะไรเอ่ย ช่วย
ว่า
คอมเมนต์หน่อยนะคะฝากคอมเมนต์หน่อยว่าเด่นมาจากไหนแน่นะคะแล้วก็สัญญาณภาพสัญญาณเสียงจากเราเนี่ยไปถึงพี่ๆเนี่ยสัญญาณภาพสัญญาณเสียงโอเคหรือเปล่าวันนี้เราไลฟ์กันที่เพจ ไหนเป็นเพจหลักคะอาจารย์ชาติอาจารย์เคธรรมะบารมีหรือเปล่า
อาจารย์ชาติอาจารย์เก้ธรรมดา
อาจารย์ชาติอาจารย์เค
อ้าวไม่ต้องพูดก็ได้ครับหมายถึงว่าแฟนเพจที่ได้ในลิงก์ไลน์
เราไลฟ์ เราได้ Facebook ค่ะได้จ้ะพี่จ๋านะคะ วันนี้อย่าตกใจนะคะอาจารย์เคหน้าบวมขึ้นนะคะ หน้าบวมขึ้นนะคะ ถึงตัวจะเล็กแต่ก็หน้าบวมขึ้นนะ <laughs> อาจารย์ดูให้หนูหน่อยค่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูดูดีกว่าสถิติย้อนหลังก่อน
อาจารย์เลขแรกอาจารย์อะไรนะ510เหรอ
520ค่ะอาจารย์
52มาอีกแล้ว
เลขแรก520ใช่
792ใช่ไหม
792คือเลขหลัก แต่อาจารย์ชัดเขาชอบ972มันสลับกันนิดนึงค่ะที่รัก
ไม่ต้องก็ให้เลขอาจารย์แหละ
ให้เลขหนูนะ792ค่ะ ถ้าเป็นของอาจารย์เคคือ792นะคะ นะ ลอง9ก็ดกเป็น6ด้วยเดี๋ยวว่าดูวันนี้ในปีที่แล้วสิ ตรวจหัวย้อนหลังสินะ ทันไหมคะ อาจารย์เคอาจารย์ช้าจะแจ้งเตือนเป็นหน้าตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดแจ้งเตือนเป็นหน้าปฏิทินที่เป็นเลขที่เขาใบเลขให้นะคะใครยังไม่มี add ได้เลยค่ะ @ck972 นะคะไลน์ add นะต้องมี at กลมๆข้างหน้าด้วยนะคะหรือสแกน QR code ก็ได้นะคะอาจารย์เคได้กล่าวแล้วนะคะพี่จ๋านะคะเพราะว่าหลายคนหลายท่านถามบอกโอ๊ยทำแบบเป็นให้หลานทำให้นะคะให้ลูกให้หลานทำให้ นะคะจดไว้ค่ะมีแล้วน่ารักมาก
อาจารย์บอกตัวที่สามยัง
ยังค่ะนะคะ นะอ่ะ ตัวที่3นะ ตัวที่3นะคะ ตัวที่3นะคะ 1หวยหามเด้ออาจารย์ตัวที่3อ่ะ1 5 1 1 5 1นะคะใครยังไม่มีนะคะ มาแล้วค่ะพี่เลไลคุณเลไลสวัสดีจ้าที่รัก เขาก็พูดตรง ตอนนี้เอวเขาเหลือ24ครึ่ง นะคะแต่ตอนทานครั้งแรกอ่ะเขาไม่ได้ เขาวัดแต่เอวไว้เขาไม่ได้วัดเขาไม่ได้ชั่งน้ำหนักค่ะที่รักเพราะว่า เขาไม่ได้คิดเขาก็พูดตรงๆอะนะเขาบอกว่าก็กินมาเยอะหมายถึงว่าทั้ง IG ทั้ง Facebook นะเขาก็เล่นทั้งคู่เขาก็กินมาทานมาเยอะนะคะเขาคิดว่ายังไงก็ไม่ได้คุณฝนทักน้องแอดมินเลยค่ะอยากได้กาแฟเท่าไหร่ นะคะอ่ะ หรืออยากได้ชาอยากได้กี่ชุดนะคะบางคนบอกไม่ดูดเป็นไหมไม่ได้นะที่รักดูดยังไงก็ดูดค่ะ
พิมพ์ใหม่คุณ พิมพ์870พอ870
นะคะอ่ะ
ดูดนะจานนี่
ก็อ่ะ520
ยังไม่เต็มพิมพ์เลยจ้า
792ก็520ค่ะ792ก็520ค่ะ792ก็520ค่ะ ทานได้4วันและ อร่อยมากแฟนเพจบอกนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์แค่เน้นอร่อยด้วยเด้อแฟนเพจคือคนเราเวลา อาจารย์แค่มีปัญหาเรื่องการกินค่ะหมายถึงว่าเป็นคนที่ชอบกิน อยากกินแบบอร่อยอร่อย ประมาณเนี้ยนะคะอยากกินแบบอร่อยอร่อย ไม่ได้อยากแค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวอาจารย์แค่เคยลองกินหลายอย่างนะส่วนตัวนะ กินกาแฟสลับกับชาระบายดีมากไม่บิดไม่ปวดไม่มวนท้องเหมือนยี่ห้ออื่นโอ้โหขอบพระคุณมากๆค่ะพี่สุสีมาค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ
ต้องบอกว่ากาแฟของเราเนี่ยมีอย.ถูกต้องนะครับและส่งตรวจโภชนาการแล้ว
นี่ไงคุณพี่สุวิมลบอกเสียดายไม่ได้ถ่ายตอนก่อนกินตอนนี้ผอมลงมีคนทักหลายคนค่ะ แต่จะทานต่อโอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะอุ้ยไม่มีตอนถ่ายไว้แต่ว่า972นะอันนี้เป็นสูตรค่ะเน้นให้974และ0085ค่ะนะ <laughs> อยากได้หุ่นอย่างอาจารย์ขอบพระคุณพี่อภิมหาเศรษฐีค่ะจริงๆอาจารย์เคก็ไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่กอไก่สี่นะที่รักกาค่ะกาเด้อที่รัก
อย่ากอสี่นะกอสี่มัน
กอสี่ไปติดอย่างอื่นที่รักจ๋า
จะติดคางกุ้งเนาะ
จะตัดให้เหลือ5หางค่ะ นะจะตัดให้เหลือ5หาง ไม่ทานข้าวเช้าทานกาแฟได้ไหมได้จ้ะ พี่กิ่งการจ้ะ4นะคะถ้าช้าก็พิมพ์ช้า4ค่ะนะที่รักนะคะ
แต่ถ้าใครอยากได้ผสมกันต้องพิมพ์870
ถ้าใครอยากได้กาแฟ2ชา2ก็พิมพ์870ค่ะนะคะ อ่ะ สูตร2ตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ชุดที่1เน้นไว้คือ8 48 45นะคะ50 53ชุดที่2เน้นนะคะชุดที่3เน้น5134ชุดที่4เน้น93กับ04เลขแรกที่ให้เลยค่ะ เลขแรกนะคะ45 45 48ค่ะอาจารย์ ตัวเต็มให้48เข็บเหลืองอะค่ะให้48กา4เพิ่งมาเท่าไหร่ กา4คือปกติกาแฟเนี่ยกล่องละ390 บาทใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋าอ่านนี้นะพร้อมเลขอย.กล่องละ390 บาทแต่ว่าอาจารย์แค่ค่าขายกล่องเดียวลดเหลือ350